นะครับ ก็ อันนี้นะครับเรียกว่าเครื่องวิเคราะห์ก๊าซนะครับบริษัท Koen นะครับของเกาหลีนะครับ แล้วก็โมเดล KEG สองร้อยนะ ซี อี นะครับนะนะครับ คราวนี้นะฮะมันนี้เขาเรียกว่าสองก๊าซนะครับมี ซี โอ กับ เอช ซี นะครับ ถ้ามีห้าก๊าซก็จะมี NOx ก็คือ NOx นะครับ โอ ทู คือออกซิเจน นะครับ แล้วก็จะมี ซี โอ ทู ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง นะครับ ในบ้านเราวัดแค่สองอย่างนะครับ คราวนี้ในเครื่องมือเนี่ยตัวครึ่งแสนเนี่ยเออเกือบแสน นะครับ เกือบแสนเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง มี power supply นะครับ สอง มีปั๊มนะครับ สาม มีชุดวิเคราะห์เรียกว่า chamber นะครับนะชุดวิเคราะห์นะครับ ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีสเปกตรัมสีนะครับในการวิเคราะห์ก๊าซนะครับ แล้วก็ส่วนแสดงผลก็เป็น controller ธรรมดานี่แหละ ถ้าเป็นยุคผมเนี่ยนะครับใช้ เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด นะครับนะใช้ เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด ธรรมดาดื้อๆเลย ปัจจุบันก็เปลี่ยนละนะครับเป็น เอ วี อาร์ นะครับ ก็ตระกูล หนึ่งสองแปด นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ เขียนชุดคำสั่งเข้าไป read write นะครับ ก็ แสดงผลง่ายๆนะครับ อันนี้คลิปแรกเนี่ยก็ จะ overview คร่าวๆก่อน นะครับ เดี๋ยวต่อคลิปสองเนาะ